ถือให้
อืมซ้ายขวาซ้ายขวาขวายกซ้ายซ้ายยกน้อยๆ
โอ้แบบสามเซลล์เองเหรอ
สามเซลล์สเปคมันในคู่มือก็สามเซลล์สองพันสองกับสองถึงสามพันสาม
หัวเบาบ้างระระวังระวังหัวเบาแล้วกัน
จะลงได้ไหมเนี่ยทิมสุดแล้วเนี่ย
ถ้าหัวเบาก็พยายามลงทิมดาว <laughs> บินดาวไว้ก่อนเอาเถอะนะอย่า
ลงมา
ครับ
เพิ่งลงแล้วอย่าเพิ่งรีบลงแล้วกันหัวเบา
ครับตอนนี้ชั่วโมงระทึกใจใกล้มาถึงแล้วครับ
เนี่ยตรงหัวเนี่ยผมก็จะว่าเขาให้มาอย่างนี้เปล่าเราใส่ดัน
เฮ้ยเอาอย่างนี้ดีกว่าจ่าไปไปขึ้นไปยืนตรงนั้นแล้วขึ้นสวนลมดีกว่าเอาชัวร์ๆแล้วก็ดันไปเรื่อยๆแล้วถ้ามันโดนโดนลมถ้าหัวเบาโดนลมตีกลับก็เดี๋ยวเราจะหลง
อ่า เบามากเลย ขออนุญาตเพิร์ดนะครับขึ้นนะครับ
ขออนุญาตเฟิร์สเออยืนข้างหลังดีกว่าจะง่ายกว่า
นี่ก็ first flight นะเนี่ย
ครับนาทีระทึกใจใกล้มาถึงแล้วครับพี่
เออเออเดี๋ยวผมช่วยทีมเลยบอกบินเรื่อยๆบินเรื่อยๆเลยดาวก็ดาว
โอ้โห กล้องใหม่ครับ พี่กัน จับ
บินสองสามนาที
พี่จ๋าดมยาดมหรือยังครับ
โอ้เบาเบาเบามากนะดูไปเออโอ้ยอย่างนี้พอได้เลย
เออขนาดอินเตอร์พวกเดียวก็ยัง
นิดเดียวโอ้ยพรุ่งนี้มันนิดเดียวเท่านั้น
จ่าครับเอาสูงหน่อยครับพี่จ่าครับ ไฟแรกครับสูงก่อนครับ
เออ
ตามสูตรครับมืออาชีพ
โอ้ย มันนิดเดียว ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเลย
ใช่ใช่ครับอย่างนั้นแหละ
มันจะลงได้ไหมเนี่ย ให้อาจารย์ช่วยลงดีกว่าเปล่า
เอาให้ทีมเอาให้ทีมเอาให้ทีมทีมทีมให้ดี ได้โอ้โหสบายสบาย
ต้องมาลงอีกนะเนี่ย ไม่ผมจะได้เอาตะกัวม้านะมาถ่วงอยู่
หัวเบามาก
ไม่ต้องถ่วงครับ
โอ้แบตสุดเลยเนี่ย
เออ
ไม่ต้องถ่วงครับพี่จาพี่จาเลื่อนเลื่อนแบตเตอรี่อย่างเดียว
สุดแล้วเลื่อนไว้หน้าสุดเลยสุดแล้วน่ะ
เอ้ยเออดาวเยอะๆอ่าไม่ต้องเร่งมาก ปล่อยก่อน อ่า ครึ่งหนึ่งเดินทางห้าสิบแล้วพิมพ์
หกสิบเองนะเนี่ยไอรอนไอเรอนเนี่ย
เออ เออเอออย่างเงี้ยได้ อ่า พิมพ์ให้ได้ที่หัวใช่ไหมพิมพ์หัวไว้กดหัวไว้
กลัวพลังพอไหมอะไรไหมนะ
เออเยอะว่ะเดี๋ยวตอนเอ่อพยายามพิมพ์ให้ตรงแนวภาพแล้วก็ลองเล่นดูว่ามันจะเร่งเร่งแสดงว่าเอ่อดาวไอ้ไลท์ไอ้ดาวพักไม่ได้ ผมว่าเร่งแล้วปึ๊บเลย
ไม่ถอด
เออ
พอใส่ตอนแรกใส่ตรงๆตรงนั้นมันให้มาก่อนไง
โคตรเบาเลย
มันก็ไม่ได้บอกให้มาไงก็เลยทดลอง
ลองลงครับ
ไม่ร้อนปีนไม่เท่าไหร่
ต้องเติมตะกัวแล้วล่ะหัวเบามากเลยนะ
สามสิบห้าเอง ตอนตอนลงมาระวังสตอน
ว่าลงไม่ได้อาจารย์ลงเลยก่อนวะ
ฮะ
ลงไหวไหม
กลัวเหรอ
ผมก็กลัวเดิมเดิมๆ
มันซ่า
อ่ะลองลองลงพาดที่จ๋าลงพาดไม่ต้องกลัวปล่อยปล่อยเหี่ยวเข้ามาปล่อยเหี่ยวเข้ามา มันไม่ลงเลยเหรอ
มันไม่ลงอ่ะ
งั้น trim down อีก เดินเดินเดินทาง trim down อีก trim down เยอะๆเออให้เดินทางได้ไว้ก่อน trim down เยอะๆพอจี้ปุ๊บพอเราปล่อยให้มันแฟบลงมาได้อ่ะ
แบบ มีตะกัวผมถือมาด้วยอยู่
เออ
ผมก็กะว่าเออ มันเบาอยู่เห็นอยู่ว่า
ปึ๊บอ่ะลอง เบาคันเร่งครับแล้วก็ลองกดลงมาไหม
ลงลง
อ่าถ้ากดแล้วโอเคแล้วอย่างเงี้ยลงได้
โอ้แอบไปลงแล้วเนี่ย
มันค้างเหรอ อ๋ออ๋ออ๋อก็หลอกกันมาหน่อย เออ ระวังระวัง stall ครับ เติมคันเร่งหน่อย
ต้องกดแล้วเนี่ย
เออเอาไปโอ้ยจับไปเร่ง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 ไป
ไม่ไหวว่ะ อาจารย์ลงให้ดีกว่ามั้งไปไหมผมขึ้นสูงก่อน
ครับ โอเค
ไม่ผมจะแก้ไอรอนด้วยมันเยอะ นิดเดียวเองไงเนี่ย
อ่า
ลบลบสิบไม่พอ
โอ้โหไวที่หายเลย
ไวขนาดหกสิบนะหรือห้าสิบแล้วก็ต้องคอยลบเพิ่ม
โอ้โหไม่ได้
อ่าผมก็ห่วงห่วงอยู่ เป็นไม้มันซ่าด้วยไง แล้วก็กลัวตรงนี้แหละ
เออ ใช่ก็ทำให้ไม่ได้
หายาลงหา
ปุ๊บแตก
มาเจ้า
ไม่เป็นไรอาจารย์ไม่เป็นไรสบาย เดี๋ยวต้องทุนหมดแล้วก็แก้เอ็นพอยต์ต้องให้ลดช้าลงอีก ต้องให้มือโปร นิดเดียวเองอ่ะ
อืม
ปื๊
ได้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 
ดโอเค รอด
หัวเบามากเลยอะ
สุดแล้วเนี่ย
ต้องหลอกให้มันลงไง แล้วก็มารับเอาต้องเสี่ยงรับแล้ว
เดี๋ยวนี่ตะกัวอยู่
เออเออไม่ได้เอาหัวหนักกว่านี้อีก
นี่ลองดูให้ว่าขนาดไหน
เบามากบินลำบากเอาลงไม่ได้เลยอ่ะถ้า
ลมมาเนี่ยมัน
ใช่มันขึ้น
เบา
พอเราอะแค่ดึงหิ้วเท่านั้นแหละมันจะขึ้นอย่างเดียวเลยพอเราหลอกมันลงปุ๊บมันรีบลงปุ๊บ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 เลย เพราะฉะนั้นให้หัวหนักให้มันลงด้วยน้ำหนักของมัน
มีตะกัวอยู่เดี๋ยวตะกัวมาเสริมตรงหัว
เออ นี่ก็ทิ้งดาวไปเยอะนะจริงมันจะดาวไม่เยอะหรอกถ้าหัวหนักพอ
เนี่ยมันเบาผมก็หูแล้ว
เออเบาเมื่อกี้ผมยกแล้ว
ใส่จนสุดแล้วไง
เบามากเลยคุณ
ดูตามสเปคมันก่อนไง
หมดแล้วโอเค เอาหัวหนักกว่านี้หน่อยแล้วจะอยู่
เอาให้ตอนตะกัวไม่.